อ่ากับดักหนู อ่าตัวที่หนึ่งครับแบบที่หนึ่งครับตัวนี้อาศัย หนูเข้าไปกินเหยื่อแล้วมันก็ออกไม่ได้ครับอ่าหนูเข้าไปกินเหยื่อ อ่าแล้วมันก็ออกไม่ได้ครับ กลไกก็ไม่มีอะไรครับ เพียงแต่เราทำฝา อ่ามาดูรุ่นที่สองครับอ่า หนูเข้าไปกินเหยื่อแล้วก็ ฝาก็จะลั่นปิดครับอ่าโดยการโดยหนูเข้าไป เข้าไปกินเหยื่อครับอ่าแล้วก็ไปมันก็จะไปดึงดึงเหยื่อ ดึงเหยื่อ ดึงเหยื่อให้สลักนี้ถอยหลังครับ ดึงเหยื่อให้สลักนี้ถอยหลัง สมมุตินะ ฝาก็จะปิดครับ ฝาก็จะปิด อ่ามาดูกับดักหนูแบบที่สามครับอ่า อ่าเออใส่กลไกครับ อ่า นี่เป็นยางยางหนังสติ๊ก อ่าดึง อ่าให้รัดคอหนูครับอ่า อ่าสมมติว่าหนู เข้าไปกินเหยื่อข้างในครับอ่า แล้วก็จะดึง แล้วก็จะดึง ให้สลักหลุด แล้วหนูก็จะโดนรัดคอตายครับ